พูดถึงความอันตรายต่างๆมันมาหมดแล้วนะครับรู้แล้วว่าสารแต่ละตัวมันมีกี่ประเภทเนาะความเป็นอันตรายนะครับ ทีนี้เรามาดูหลักการทางพิษวิทยาก็คือการเกิดพิษการทำอันตรายต่อเรานะครับมันจะทำได้อย่างไรบ้างนะครับซึ่งสารแต่ละตัวก็มีความเป็นพิษที่แตกต่างกันไปนะครับหรือเอาความเป็นพิษนั้นนะครับมาใช้ทางการแพทย์ก็มีนะครับ ในการ เข้าสู่นะครับสารเคมีเนี่ยเข้าสู่ร่างกายเราได้นะครับ ตามภาพเลยมี4ทางนะครับมี4ทางนะฮะ ทางแรกเลยคือทางปากนะครับทางการหายใจนะครับ ทางผิวหนังนะครับทางดวงตาเนาะนะครับหรือสุดท้ายเลยก็คือการฉีด นะครับการฉีด นะครับหรือว่าเข้าจากการปนเปื้อนจากของมีคมนะครับพวกนี้นะครับนี่คือการเข้าสู่ร่างกายนะครับ ทีนี้เรามาดูแต่ละตัวว่ามันเข้าได้อย่างไรนะครับ ทางการหายใจนะครับเกิดจากสารเคมีนะครับที่มีคุณสมบัติที่มันระเหยนะครับหรือเกิดเป็นควันนะครับเกิดเป็นก๊าซนะครับเราก็สามารถที่จะสูดดมมันเข้าไปได้ง่ายนะครับมันก็เลยเข้าทางระบบหายใจของเราได้นะครับมันก็จะไปทำลาย ปอดของเราอย่างเหมือน สาร IPA ตัวเมื่อกี้นะครับ ทางปากนะครับทางปากอาจจะ เกิดจากการปนเปื้อนนะครับสมมุติมือเราไปจับสารเคมีตัวหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วเราไม่ได้ล้างมือนะครับเนาะเราไม่ได้ล้างมือตามที่ IC เขาประชาสัมพันธ์อาจจะล้างลวกๆนะครับสารเคมีบางตัวเนี่ยมันเกาะติดแน่นนะครับกับผิวหนังเรานะครับถ้าเราล้างไม่ดีนะครับมันพอเราไปจับอะไรกินอย่างเนี้ยนะครับไปสัมผัสหน้าสัมผัสปากของเรานะครับ ก็อาจจะ มีการกลืนกินเข้าไปได้นะครับมันก็จะไปเกิดปฏิกิริยานะครับในตัวเรานะครับส่งผลกระทบอาจจะเป็นแบบฉับพลันหรือเรื้อรังอันนั้นก็แล้วแต่สารเคมีตัวที่เรารับเข้าไปตัวนั้นๆนะครับ เนาะนะก็ มีเรื่องมาแชร์นิดนึงนะครับ ทางปากนี่แหละนะครับในโรงงานเนาะนะครับ เวลาโรงงานอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยนะครับเขาจะ มีการใช้ อะไรนะที่เป็นแอลกอฮอล์พี่ปา
ไม่มีอยากเรียน
เป็นใช้เหมือน เป็นตัวเอทานอลนะครับในการเช็ด ล้างความสะอาด part นะครับตัวชิ้นงานนะครับเขาจะแบ่งเนาะเขาจะซื้อมาเป็นแกลลอนใช่ไหมแล้วเขาไปแบ่งใส่ขวดน้ำดื่มปกติพวกเรานี่แหละนะครับ แล้วไม่ดึงฉลากน้ำดื่มออกไม่ติดแท็กว่าอันเนี้ยขวดอะไรนะครับไปวางไว้เพื่อนนะครับเพื่อนก็หลงดีใจว่า
รูปลักษณ์เป็นไงใสไม่มี
ใส นะครับ ใสนะครับมันอาจจะมีกลิ่นแหละนะครับแต่ว่าเป็นกลิ่นเหมือนแอลกอฮอล์นะครับ วางอยู่แต่ว่าคือด้วยความคนกระหายน้ำอะฮะทำงานอยู่เหนื่อยๆเพื่อนนำมาวางไว้ที่โต๊ะช็อปนะครับ เปิดนะครับเวลาคนจะกระดกกินมีใครดมก่อนไหมฮะ ถ้าคิดว่าเป็นน้ำเปล่าคงไม่ดมใช่ไหมฮะ นะครับกลัวจะได้กลิ่นก็คือมันไม่ทันแล้วมันเข้าปากแล้วนะครับเข้าใจผิดนะครับคิดว่าเป็นน้ำเปล่านะครับเนาะก็เลยกินเข้าไปนะครับเนาะไปล้างท้องกันนะครับวุ่นวายด้านระวัดนะครับ นะเพราะฉะนั้นนะครับเวลาเราจะแบ่งสารเคมีใช้เนี่ยนะครับตัวหนึ่งเนี่ยนะครับที่เป็นภาชนะอื่นที่ไม่เหมือนภาชนะของมันนะครับเราจะต้องติดเลเบลนะครับว่า ตัวนี้มันคือ สารเคมีอะไรนะครับเขียนชื่อติดมันนะครับความเป็นอันตรายนะครับเนาะนะครับเพื่อให้ตรงกับกฎหมายที่บอกด้วยว่าถ้าเราจะบรรจุภัณฑ์อะไรสักตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ แต่โรงงานเราอาจจะโรงพยาบาลเราอาจจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นแต่ขอให้ติดเลเบลนะครับให้รู้ว่าคืออะไรนะครับเพื่อการนำไปใช้ที่ปลอดภัยนะครับ เนาะ ทางผิวหนังนะครับมันก็จะเกิดการสารเคมีบางตัวนะครับมีคุณสมบัตินะครับซึมผ่านผิวหนังได้ นะครับซึมผ่านผิวหนังได้นะครับหรือว่าถ้าซึมไม่ได้อาจจะเป็นพวกกรดอ่อนหรือเกิดการระคายเคืองกับเป็นด่างอะไรอย่างนี้นะครับอาจจะเกิดการระคายเคืองกับมือเราได้นะครับอันนี้ก็คือซึมผ่านผิวหนังนะครับอาจไปสะสมใต้ผิวหนังก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนังอะไรอย่างนี้นะครับหรือกระเด็นเข้าตานะครับกระเด็นเข้าตานะครับก็อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้นะครับอันนี้ก็ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับที่สารเคมีจะเข้าสู่ร่างกายนะครับ การฉีดนะครับหรือโดนของมีคมนะครับ ทิ่มแทงนะครับของมีคมนั้นอาจจะมีสารเคมีอยู่หรือว่าอาจจะปนเปื้อนพวกชีวภาพอย่างเช่นพวกสารคัดหลั่งนะครับของผู้ป่วยอะไรอย่างนี้นะครับการถูกฉีดก็คือพวกฉีดสารพิษนะครับเข้าสู่ร่างกาย นะครับพวกสารเสพติดนี้เป็นสารพิษไหมครับ เคยเห็นพวกเสพติดที่เขาฉีดเข้าเส้นไหมฮะ มันไวมากเลยนะครับเพราะมันไปกับเลือดนะครับเนาะหรือว่าการ อะไรครับการุณยฆาตหรือการประหารแบบฉีดเคมีนะครับนี่เลยก็คือฉีดเข้าเส้นนะครับ ส่วน ที่เพิ่มมาให้ มันใกล้ตัวนะครับของมีคมนะครับเข็มทิ่มตำนะครับ พวกนี้นะครับก็อันตรายอาจจะเกิดการติดเชื้อต่อได้ นะครับมันก็เข้าสู่ร่างกายเราผ่านเลือดนั่นแหละนะครับเนาะช่องทางนั้นนะครับเพราะฉะนั้นฝากพี่พยาบาลนะครับหรือน้องพยาบาลที่นั้นก็ รณรงค์นะครับในเรื่องของ การลดการ recap เข็มนะครับเนาะนะครับแล้วก็วิธีการใช้ตาม process ของงานนะครับก็ขอให้ปฏิบัติตามนะครับอย่างเคร่งครัดนะครับ เนาะไม่ลัดขั้นตอนนะครับไม่ลัดขั้นตอนแล้วก็ทำหัตถการ บนพื้นฐานอย่าประมาทนะครับเวลาทำหัตถการนะครับฝาก ถึงเรื่องของการทำหัตถการที่ปลอดภัยด้วยนะครับ นะครับอันนี้จะเป็น flow ในการสรุปว่ามันจะเข้ามาแล้วมันจะไปไหนต่อนะครับพอเรารับสัมผัสเข้ามานะครับในช่องทางที่บอกนะครับ4ช่องทางนั้นนะครับมันก็จะเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับทีนี้กระบวนการของมนุษย์เรานะครับมันก็มีการขับสารพิษใช่ไหมฮะหรือสารพิษบางตัวขับออกไม่ได้ก็สะสมอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับเนาะนะฮะก็สะสมอยู่ตรงนั้นนะครับ แอลกอฮอล์ที่เราดื่ม เป็นสารพิษไหมฮะ คิดว่าเป็นสารพิษไหมนะครับ เนาะมันก็มีทั้งไปสะสมแล้วก็ขับออกได้ ใช่ไหมครับมันก่อให้เกิดโรคต่างๆนะครับ อย่างเช่นอะไรครับกินเหล้าเยอะ มันไปสะสมอยู่ที่ไหนครับ ที่ตับใช่ไหมฮะเกิดตับแข็งบ้างนะครับหรือคนกินเหล้าเยอะๆนะครับกินเหล้าขาวเนี่ยนะครับ เวลาเขากินเสร็จเนี่ยมันขับออกทางเหงื่อเนี่ย นะครับแล้วได้กลิ่นแอลกอฮอล์ไหมฮะ กลิ่นละมุดเลยใช่ไหมฮะกลิ่นละมุดนะฮะนี่คือกลิ่นแอลกอฮอล์นะฮะกลิ่นจะเหมือนละมุดนะฮะ ลืมเลยนะฮะ บางคนนะครับคนงานเนาะนะครับที่เป็นไซต์ก่อสร้างเนี่ยเขาจะ hardcore หน่อยเขาจะต้องดื่มเพื่อมาทำงานนั้นถ้าเป็นมีมาตรฐานหน่อยไม่ได้นะฮะไม่ได้นะครับ เนาะโรงพยาบาลเราห้ามนะครับห้ามมาทำงานด้วยการมึนเมานะครับห้ามนำสารเสพติดห้ามนำพวกนี้เข้ามาอยู่แล้วนะครับโรงพยาบาลเราไม่น่ามีนะครับเนาะนะครับมันก็จะถูกขับออกได้บ้างทางเหงื่อทางน้ำตาปัสสาวะอุจจาระนะครับน้ำลายลมหายใจนะครับเหมือนกันนี่แหละ บางทีพูดดื่มมาเนี่ยพูดโหกลิ่นละมุดมาเลยนะฮะรู้เลยนะครับบางคนเนาะนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือเป็นกระบวนการนะครับที่ร่างกายเราได้รับแล้วก็ขับออกนะครับขับออกไม่ได้ก็สะสมนะครับก่อให้เกิดโรคต่างๆนะครับ โอเคครับต่อมาลักษณะการเกิดพิษนะครับลักษณะการเกิดพิษนะครับมันเกิดขึ้นอย่างไรได้บ้าง นะครับ นี่เลยนะครับผมพูดนะครับแบบ มี3แบบนะครับ แบบฉับพลันนะครับแบบเรื้อรัง นะครับ ซึ่งพวกนี้มี2แบบนะครับขออภัยด้วยนะครับมีฉับพลันแล้วก็เรื้อรังนะครับฉับพลันเป็นยังไง ฉับพลันก็คือเกิดขึ้นทันทีเลยที่เราสัมผัสในระยะสั้นๆนะครับเนาะนะฮะอย่างกินยาล้างห้องน้ำอย่างเงี้ยฉับพลันไหมครับ ไหม้ตั้งแต่ตรงไหนครับ ตั้งแต่ปากแล้วนะครับกัดปากกัดคอลงไปนะครับจนถึง ระบบทางเดินอาหารนะครับพังหมดเลยนะครับถึงบอกว่าไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วนะครับ อาจจะส่งผลกระทบหลายอย่างนะครับนี่คือการเกิดแบบฉับพลัน นะครับ สัมผัสปุ๊บเกิดปั๊บอะไรอย่างนี้นะครับเนาะเอาเป็น keyword ง่ายๆนะครับส่วนเรื้อรังนะครับเรื้อรังมันก็คือการที่เราต้องสะสมมันนะครับแล้วอาจจะเกิด ในภายหลังนะครับแต่เรื้อรังเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลด้วยว่าเขามีขีดจำกัดรับหรือว่ามีการป้องกันในระดับไหนบางคน อาจจะเข้าไปทำงาน คู่กันเนี่ยนะครับกับสารเคมีตัวหนึ่งเนาะอย่างในห้องแลบนะครับบางคนอาจจะทำแล้วแพ้บางคนก็ไม่แพ้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ ความขีดจำกัดในการรับสัมผัสของร่างกายด้วยนะครับ อันนี้แบบเรื้อรังนะครับ พวกนี้นะครับก็คือมันจะมีความเข้มข้นต่ำนะครับต้องระยะ เวลานานๆหน่อยมันถึงจะเกิด อาการออกมานะครับ หากได้รับสารพิษเกินไปจะเกิดการสะสมและก่อให้เกิดอันตรายต่ออวัยวะส่วนไหนได้บ้างนะครับก็อย่างที่บอกนะมัน เข้ามาตามระบบเราหายใจเข้าใช่ไหมครับมันก็จะส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจนะครับอาจเป็นพวกก๊าซกลุ่มก๊าซนะครับกลุ่มที่เป็นฝุ่นละอองสารพิษต่างๆนะครับเนาะอาจจะเกิดมะเร็งในโพรงจมูกนะครับเกิดเป็นมะเร็งปอดได้อย่างนี้นะครับบุหรี่เนี่ยนะครับตัวสำคัญเลยนะครับเราไม่ได้สูบหรอกแต่เราอยู่ใกล้ เป็นมะเร็งปอดได้ไหมครับ ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ พยายามหลีกเลี่ยงนะครับจุดที่สูบบุหรี่นะครับหรือว่าสามีนะครับหรือว่าคนที่อยู่ใกล้เราสูบนะครับก็ พยายามช่วยกันรณรงค์นะครับก็ของ HR เนาะเราก็มีศูนย์ในส่วนของเลิกบุหรี่นะครับอันนี้โฆษณาเขานิดนึงนะครับเผื่อทางบ้านนะฮะ
พี่โก้แนะนำให้พี่หน่อย ถ้าเราพบลูกค้า กำลังจะจุดบุหรี่เลย อยู่แถวแถวชั้นบีห้องก๊าซเราจะทำไงคะ
คำถามนะครับคำถามเนาะนะครับ
ถามคำถาม
ถ้าเราเจอลูกค้านะครับกำลังจะจุดบุหรี่สูบอยู่บริเวณชั้น B ใกล้ๆห้องก๊าซ คนที่เจอสมมุติเป็นตัวเรา เราจะทำยังไงครับมีแจกของรางวัลครับยกมือเลยครับในห้อง
คุณออย
คนที่ยกเมื่อกี้เลยครับ
อ่า
เดินไปแจ้งอะค่ะ ว่าสูบบุหรี่ไม่ได้อะค่ะเป็นพื้นที่อันตราย
ว่า พื้นที่อันตรายโรงพยาบาลเป็น
สูบไม่ได้มันไม่ใช่อันตราย
เป็นพื้นที่ ปลอดบุหรี่
เออถูกต้อง
ถูกต้องนะครับ
คุณโก้จัดการ
แจกเลยฮะ
เดินไปแจ้งรปภได้ไหมคะไม่กล้าบอก
แจ้ง
นะครับถ้าเราไม่กล้าบอกด้วยตนเองนะครับเราอาจจะต้อง ให้แต่จริงๆเราก็สื่อสารได้นะครับให้เราพอช่วยก็ได้นะครับเพราะเขามีหน้าที่ในการดูแลพวกนี้อยู่แล้วเนาะนะครับการสูบบุหรี่ในโรงพยาบาลมันก็ผิดกฎหมายตัวหนึ่งด้วยนะครับสถานประกอบพยาบาลมันมีกฎหมายรองรับอยู่นะครับไม่ต้องกลัวว่าเอ้าทำไมฉันจะสูบไม่ได้บอกเลยครับว่า โรงพยาบาลเรามีกฎตัวนี้อยู่นะครับกฎหมายสถานประกอบการพยาบาลนะครับ เนาะนะครับต่อมาผล ต่อผิวหนังนะครับ ก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับมันก็จะเกิดก่อให้เกิดการระคายเคืองนะครับทำเป็นพิษเกิดมะเร็งผิวหนังนะครับต่อตาก็แสบตานะครับอย่างเมทานอลเข้าตาเนี่ยโอ้โหอันตรายมากนะครับแอลกอฮอล์นะครับเคยเห็นเพื่อนในวงเหล้าทะเลาะกันไหมฮะสาดเหล้า40 ดีกรีใส่หน้ากันสุดท้ายแล้วตาบอด นะฮะ บอดอาจจะเกิดการติดเชื้อนะครับเพราะว่าคนเมาเนาะไม่รู้นะฮะล้างไม่เป็นมือก็ไปขยี้นะครับมันก็เลยติดเชื้อทำให้บอดนะครับเนาะแต่ว่ามันก็ทำให้ตาแดงระคายเคืองนะครับถ้ารับปริมาณน้อยๆนะครับ ต่อเลยนะครับ ต่อระบบประสาทส่วนกลางนะครับระบบประสาทส่วนกลางก็คือ การทรงตัวนะครับเนาะนะครับ เอาง่ายๆเลยใกล้ตัวคือเหล้าอีกนั่นแหละนะครับดื่มเข้าไปเราเดินเซไหมครับเขาเรียกการเมานั่นแหละนะครับคือมันไป ทำลายระบบส่วนกลางนะครับการทรงตัวนะครับต่างๆนะครับอันนี้คือ เรื่องของแอลกอฮอล์นะครับที่เข้าสู่ร่างกายนะครับหรือถ้าเป็นสารตัวอื่นนะครับอาจจะทำให้ เกิดการสั่นนะครับกล้ามเนื้อนะครับอาจจะทำให้การควบคุมร่างกายแหละมันผิดปกติไปนะครับต่ออวัยวะภายในนะครับต่อตับต่อไตต่อเลือดต่อระบบสืบพันธุ์นะครับนี่เลยกระทบเยอะมากเลยนะครับสารเคมีเพราะว่า ระบบพวกนี้มันคือ โรงงานกลั่นสารพิษในร่างกายเราเหมือนโรงงานโรงงานหนึ่งเลยนะฮะตับทำหน้าที่อะไรไตทำหน้าที่อะไรเลือดทำหน้าที่อะไรนะครับเขามีหน้าที่ต่างกัน ในการขับนะครับสารพิษออกจากร่างกายเนาะนะครับโดยเฉพาะนะครับ เลือดเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่อ่อนไหวมากเลยตัวเลือดนะครับ นะฮะเพราะว่าเขาจะสร้างตัวเม็ดเลือดขาวใช่ไหมมาจับพวกสารพิษออกนะครับถ้ามันรับมากๆอาจจะทำผิดปกติแล้วตัวนี้มันไปกระทบหมดเลยนะครับทีนี้นะครับถ้าแผงเม็ดเลือดขาวเราทำงานผิดปกติเนี่ยนะครับอาจจะก่อให้เกิดโรคอื่นๆตามมาได้นะครับ เนาะ อันนี้ต่อมาเป็นปริมาณการตอบสนองนะครับก็คือ เราผมจะพูดถึงแล้วว่าที่ผมบอกว่าร่างกายของคนเราเนี่ยนะครับมันรับสัมผัสได้ไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลย มีการออกนะครับค่าต่างๆที่ร่างกายมนุษย์เราจะรับได้ให้มันเป็นค่าเฉลี่ยเป็นค่ามาตรฐานสากลนะครับว่า ค่าเท่าไหร่นะครับคนถึงจะทำงานได้นะครับเขาก็มีการทดลองนะครับในกลุ่มทดลองก็คือพวกหนูทดลองนั่นเองนะครับเขาเอาหนูเนี่ยมารับสารเคมีเลยนะครับทั้งดมทั้งฉีดต่างๆนะครับแล้วเขาก็พลอตกราฟออกมาว่าในระดับสารเคมีแต่ละตัวเนี่ยอยู่ แรงไหนถึงจะเกิดเอฟเฟกต์ กับตัวทดลองได้นะครับเรามาดูแต่ละค่านะครับที่เขา list ออกมานะครับ ค่าแรกเลยก็คือค่า LD 50 LD 50 นี้มาจากอะไรนะครับมาจากปริมาณสารเคมีที่ให้กับสัตว์ทดลองคือหนูนั่นเองทั้งหมดนะครับ50 ตัวเอ้ย100 ตัวนะครับแต่เกิดเขาจะนับค่านั้น ในตอนที่เกิดกับหนู50 ตัวนะครับสมมุติว่าถ้าหนูมีปฏิกิริยา50 ตัวในความเข้มข้นเท่านี้แสดงว่าสารนี้มันมีอันตรายในความเข้มข้น เท่านี้อะไรอย่างนี้นะครับ เนาะนะฮะ LC 50 เหมือนกันตัว D กับตัว C ต่างกันในเรื่องของการได้รับนะครับอันนี้เขาปล่อย จากทางการสัมผัสเนาะให้หนูฉีดเข้าหนูอะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียก LD 50 นะครับในหนูทดลองนะครับ100 ตัวนะครับพอเกิด50 ตัวในระดับความเข้มข้น ที่สมมุติความเข้มข้นของสารเนี้ย มันมีเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะครับแต่ฉีดเข้าไปนะครับ ใช้ความเข้มข้นที่5อย่างเนี้ยนะครับหนู50 ตัวเริ่มตายแล้วนะครับก็แสดงว่าความเข้มข้นที่5เนี่ยนะครับคือค่า LD 50 อะไรอย่างนี้นะครับอันนี้อธิบายคร่าวๆจริงมันจะมีลึกมากนะครับในเรื่องของทางพิษวิทยามันจะเป็นคอร์สหนึ่งเลยที่เรานั่งเรียนกันทั้งวัน นะครับหรือถ้ากลุ่มที่เรียนเป็นวิชาชีพอย่างผมเนี่ยก็คือหลักสูตรหนึ่งเลยนะครับตามคอร์สหนึ่งเลยของที่เรียนนะครับพิษวิทยา นะครับเนาะ LD 50 ก็คือ เหมือนกันหนู100 ตัวนะครับปล่อยโดยวิธีการเป็นก๊าซให้ดมนะครับเนาะปล่อยค่อยๆปล่อยไปความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนเห็นว่าหนู ได้รับ50 ตัวตายปุ๊บเขาก็จะจดค่าความเข้มข้นนั้นไว้ที่ระดับเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นแค่วิธีการสาธิตนะครับเป็นการอธิบายสาธิตคร่าวๆนะครับ เนาะนั้นแสดงว่านะครับถ้าหาก LD 50 หรือ LC 50 เนี่ยนะครับ มีปริมาณที่น้อยนะครับแล้วเกิด พวกนี้แสดงว่าอันตรายมันเป็นไงครับ ความเข้มข้นน้อยอันตรายมันมากใช่แล้วครับเนาะมันมากนะครับ ทำให้หนูเนี่ยตายกันแบบบางทีแค่ปล่อยเข้าไปแค่ 5% เนี่ยนะครับ5 ppm เนี่ยนะครับหนูล้มตายหมดเลยนะครับอาจจะเกิน50นิดนึงแต่เขาก็วัดค่าอยู่ที่เท่านั้นนะครับแล้วความเป็นพิษของสารเคมีเราลองมาดูนะครับว่า คิดว่าตัวไหนนะครับอันตรายมากครับ LC 50 LC คือ ดมเข้าไปนะฮะปล่อยให้ดมนะครับ คิดว่าสารตัวไหนที่หนูจะตายเร็วกว่า1 2 3 4ก็ได้บางคนอาจจะ อันที่เท่าไหร่นะ อันที่4เพราะว่าความเข้มข้นมัน น้อย293 ppm เองนะฮะถ้าเราปล่อยเข้าไปเท่านี้นะฮะตายนะครับเนาะทีนี้มันจะมาเกี่ยวเนื่องกับคนได้อย่างไรนะครับ นะฮะเกี่ยวเนื่องกับคนได้อย่างไรนะครับ ก่อนที่จะไปตัวนั้นนะครับเดี๋ยวผมพูดถึงอันตรายต่อสุขภาพเพิ่มอีกนิดนึงนะครับก็คือพวกก๊าซเนี่ยนะครับ ก๊าซพวกนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับซึ่งอันตรายของมันเนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิด นะครับเวลาเราดมเข้าไปเนี่ยนะครับ ก๊าซเนาะมันเข้าสู่ร่างกายเราจากการดมใช่ไหมฮะพอเราดมเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะไปทำ อะไรฮะกับ ร่างกายของเราเราดมไปที่ปอดปอดเราทำหน้าที่อะไรครับแลกเปลี่ยนอะไรครับ แลกเปลี่ยนก๊าซสร้างฮีโมโกลบินนะครับเนาะสร้างไอ้เม็ดเลือดที่ดีนะครับ เพื่อเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเม็ดเลือดเนาะนะครับแสดงว่าพวกนี้นะครับมันเข้าไปทำอันตรายต่อพวกเลือดของเรา นะครับ